ขอต้อนรับคณะกรรมการติดตามผลการดำเนินงาน กองทุนเพื่อโครงการอาหารกลางวัน โรงเรียนประถมศึกษาด้วยความยินดียิ่ง โรงเรียนบ้านหนองจิกนาเรือง ตั้งอยู่เลขที่ 109 หมู่ 14 ตำบลโคกก่อง อำเภอสำโรง จังหวัดอุบลราชธานี สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษา อุบลราชธานีเขต 4 เปิดสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาล 1 ถึงระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 มีเนื้อที่ 13 ไร่ 2 งาน อาคารเรียน 3 หลัง อาคารประกอบ 6 หลัง มีครู 9 คน นำโดยท่านผู้อำนวยการประมวลโทพิลา มีเขตพื้นที่บริการ 4 หมู่บ้าน ได้แก่ บ้านนาเรือง บ้านหนองจิก บ้านคูขะ และบ้านเรนู ปรัชญาของโรงเรียน ปัญญาวัฒเนนเสยโย ปัญญาย่อมประเสริฐกว่ามีทรัพย์ เอกลักษณ์ จิตอาสาพัฒนาคุณธรรม อัตลักษณ์ ยิ้มไหว้ทักทายเป็น คำขวัญของโรงเรียน เก่งวิชาการ ชำนาญศิลปะ มีทักษะอาชีพ ประทีปคุณธรรม เลิศล้ำพลานามัย ใส่ใจสิ่งแวดล้อม ปรัชญาการขับเคลื่อน เสริมสร้างคุณธรรม นำความรู้สู่มาตรฐาน บูรณาการอยู่อย่างพอเพียง ข้อมูลภาวะโภชนาการ ครั้งที่ 2 ปีการศึกษา 2563 ของจำนวนนักเรียนทั้งหมด 104 คน โรงเรียนบ้านหนองจิกนาเรือง ร้อยละของภาวะทุพโภชนาการ นักเรียนที่มีน้ำหนักต่ำกว่าเกณฑ์ ร้อยละ 4.80 นักเรียนที่มีน้ำหนักเกินกว่าเกณฑ์ ร้อยละ 14.42 นักเรียนที่มีความสูงต่ำกว่าเกณฑ์ ร้อยละ 4.80 นักเรียนที่มีน้ำหนักและส่วนสูงต่ำกว่าเกณฑ์ ร้อยละ 0 โรงเรียนบ้านหนองจิกนาเรือง ได้รับการจัดสรรงบประมาณจากองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น เป็นเงิน 20 บาทต่อคนต่อวัน คิดเป็นวันละ 2,040 บาท ครูเวรแต่ละวันจะจัดซื้อวัตถุดิบสำหรับประกอบอาหาร โดยทางชุมชนจะจัดส่งแม่ครัวมาประกอบอาหารวันละ 1 คน โรงเรียนบ้านหนองจิกนาเรืองมีพื้นที่ทั้งหมด 13 ไร่ และได้แบ่งเป็นพื้นที่ทำการเกษตรประมาณ 2 ไร่ ดังนี้ สระน้ำ เก็บกักน้ำสำหรับการเพาะปลูก การเลี้ยงปลาและพืชน้ำ 1 งาน นาข้าว เพาะปลูกข้าวซึ่งเป็นพืชเศรษฐกิจของท้องถิ่นชุมชน 1 งาน แปลงผัก ปลูกพืชผักสวนครัวตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง เพื่อส่งเสริมผลผลิตอาหารกลางวัน 1 ไร่ ฟาร์มเลี้ยงสัตว์ เลี้ยงสัตว์ต่างๆ เช่น ไก่ไข่ หมู เพื่อส่งเสริมผลผลิตอาหารกลางวัน 1 งาน โรงเรียนได้จัดสถานที่ประกอบการสุขาภิบาลอาหาร โดยต่อเติมจากอาคารป.1 ซ เป็นห้องครัวที่เป็นสัดส่วนชัดเจน มีความสะอาดเหมาะสม มีน้ำดื่มสะอาดสำหรับการประกอบอาหารอย่างพอเพียง มีอุปกรณ์ประกอบอาหารที่เหมาะสม มีการจัดทำบัญชีรายรับ รายจ่าย เงินโครงการอาหารกลางวัน ถูกต้องชัดเจน มีคณะกรรมการบริหารโครงการ มีบุคลากรที่เกี่ยวข้องเพียงพอ มีกรอบนโยบายแนวปฏิบัติโครงการ มีการสนับสนุนจากหน่วยงานเอกชน และดำเนินการอย่างต่อเนื่อง โรงเรียนบ้านหนองจิกนาเรือง ได้จัดให้มีโครงการส่งเสริมผลผลิตเพื่ออาหารกลางวันดังนี้ โครงการเลี้ยงปลา โครงการเลี้ยงหมู โครงการเลี้ยงไก่ไข่ โครงการปลูกผัก ทั้งแบบแปลงดิน แปลงลอย และแบบไร้ดินไฮโดรโปนิก จากการดำเนินกิจกรรมโครงการต่างๆทั้งหมด โรงเรียนได้ตระหนักถึงหลักโภชนาการที่จะเสริมสร้างสุขภาพร่างกายของนักเรียนโรงเรียนบ้านหนองจิกนาเรือง ให้เป็นผู้ที่มีสุขภาพร่างกายแข็งแรง สมบูรณ์ตามวัย ดังคำที่ว่า กินดี อยู่ดี ชีวีมีสุข สมบูรณ์ตามวัย สดใสแข็งแรง ขอบคุณครับ